พูดถึงเรื่องเพลงของเราก่อนเลย
ครับผม
ก็เรียกบอกว่าแต่งมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว
Absent ครับผมช่องว่างหัวใจก็
อยากรู้รายละเอียดว่าเนื้อเพลงเนี่ยเราแต่งเองทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่ามีคนมาเกา
คือ คือคือตัวเพลงนี้เนี่ยด้วยด้วยคอนเซปต์เนี่ยถูกคิดไว้นานมากๆแล้วครับแต่ว่าก็ได้น้องน้ำตาลมาช่วยกันแต่งด้วยแต่ว่าหลักๆเป็นน้องน้ำตาลนะผมก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนคอยคอยตบเข้าเฉยๆว่า ให้มันเนื้อเพลงเป็นแนวยังไงดีเพราะว่าก็อย่างที่บอกไป brief เพลงเนี่ยอยากได้เพลงเอาไว้ขอแต่งงาน ก็เพื่อให้เหมาะกับงานนี้แหละ แล้วก็เหมือน ต้องบอกว่าทั้งน้องน้ำตาลแล้วก็น้องคอปเตอร์เนี่ยครับผมช่วยทำเพลงออกมาได้ perfect มากๆก็เสียดายที่ทั้งสองคนไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเขาติดแคมป์แคมป์แบบต้องไปค่ายนักแต่งเพลงของเขาก็เลยไม่ได้เจอกันวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ
เพลงนี้ใช้เวลาสองปี คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะที่เราแต่งเองทั้งหมด
คือไอ ไอไอสองปีที่ผ่านมานะครับมันเป็นเป็นช่วง gap ว่างที่ปล่อยอัลบั้มที่แล้วจนถึงอัลบั้มนี้ครับผมแต่ว่าตัวเพลงนี้เนี่ยพอได้น้องน้ำตาลมาพูดคุยตั้งแต่ตอนประมาณช่วงต้นปีครับ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบ เห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นภายในวันนี้ครับผมแต่ว่าตัวเพลงนี้เสร็จน่าจะประมาณตั้งแต่ช่วงสิงหาแล้วครับ ใช่ระหว่างนั้นก็จะเป็นช่วงแบบ เอ็ม วี ว่าจะทำยังไงดี
หลังจากที่เราพับเพลงไปก็คือช่วงที่เราคิด เอ็ม วี อะค่ะเป็นช่วงไหนเพราะว่าแฟนคลับนี่ก็คือแบบว่า อยากรู้มากเลยว่าแบบว่าช่วงไหนที่เอาแบบแฟนเรามา ในเอ็มวีนี้ใช่
อ๋อครับผมคือคือด้วยความเรื่องเรื่องมิวสิกวิดีโอเนี่ยตอนตอนแรกเนี่ยทางทีมทีมผมเองนะครับผมก็ก็หาทีมทำมาหลายทีมมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างของทีมน้องกิตเนี่ยเป็นทีมที่เราเคยทำงานด้วยเรารู้สึกว่าชอบใน เขาเรียกว่าวิธีการทำงานมากๆแล้วพอตอนที่เหมือน เสนอไปว่าเพลงประมาณนี้นะอยากได้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้สิ่งที่เขาคิดธีมมาให้อะมันถูกใจเรามากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราเอาตัวธีมนี้เนี่ย เอาธีมเรื่อง ไม่ไม่แน่ใจว่าบนเวทีน้องน้องกิตได้พูดเรื่องเครื่องบินกระดาษหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เอาตัวสัญลักษณ์เรื่องเครื่องบินกระดาษเนี่ยมาขยายต่อภายใน เอ็ม วี ครับผม
เห็นว่าเราก็ request พี่ตูนเอง ฉากในฉากบางฉาก ก็ไหลลื่นมีการเสริมเข้าไปยังไงบ้าง
ต้องบอกว่า
เห็นแอบบอกว่ามีเสริมเข้าไปด้วยหลังจากที่แบบว่าเราบีบกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมคือด้วย sequence การถ่ายทำเนี่ยมันมีมีหลายซีนมากๆที่เกิดขึ้นมีทั้ง part เด็กมีทั้ง part ปัจจุบันก็เลยทำให้แบบอาจจะต้องใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างกระชับมากๆครับผมแต่ว่าพอได้ตุลมาถ่ายด้วยก็คือสบายมากๆ relax ก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวันแหละ <laughs> ก็เลยผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
ครับ
มีซีนมีซีนไหนที่เพิ่มที่นอกจากเหนือนอกนั้นไหมคะ
ผมว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตัวอย่างของทางกิจนะครับผมจะชอบให้ improvise เอาเหมือนก็จะมีแค่ brief มาว่าประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เหลือก็ให้เล่นกันเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ improvise กันเองนี่แหละครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้คนนี้มา
ก็เป็นมิวสิกวิดีโอที่ perfect มากๆครับ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนได้ดูแล้วก็จะประทับใจเหมือนกันครับผม
หลายๆคนก็ถามว่าค่าตัวจ่ายยังไงครับ
จ่ายเป็นแหวนเมื่อกี้นะ
เขาเขารู้แล้วใช่ไหมว่าตอนที่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าจ่ายเป็นแหวนใช่ไหมเราได้ค่าตัวเขาเป็นแบบ
<laughs> อุยตอนแรกคือเขาน่ารักมากๆเลยนะคือเขาคือเขาก็มาแบบชิลๆของเขาเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เพราะเราก็รู้ schedule เขาอยู่แล้วว่าแต่ละวันทำอะไรไงเราก็ล็อกคิวไว้ว่าอ่ะขอวันเนี้ยวันนี้ขอล็อกว่างๆไว้ให้หน่อยมาถ่าย เอ็ม วี ให้หน่อยครับ
เอ็นดูเราคือจนง่ายอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นคนของเราเอง
<laughs>
ไอ้สุดท้ายแล้วฝากผลงานเพลงนี้ค่ะผมเพิ่งปล่อยวันนี้เลย
ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Absence นะครับ ช่องว่างหัวใจก็ปล่อยแล้วทุกแพลตฟอร์มเลย ก็ฝากติดตามทั้งตัวเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยครับผมฝากกันด้วยนะครับ
โอเค insert ค่ะ insert ค่ะ